และหลังจากที่พวกเรานั้นตกเครื่องบินหมายถึงว่าเครื่องบินระเบิดจริงๆอะนะ และเราก็ต้องหาทางขึ้นไปบนยอดสูงเพื่อที่จะออกมาจากตรงนั้นได้ ผมก็ไม่มีตังค์ติดตัวอีกเลย เพราะว่าผม เอาตังค์ทั้งหมดของผมนั้นไปใช้จ่ายกับการไปเที่ยวที่ฮาวาย แต่ไม่เป็นไร ผมหาตังค์ใหม่ได้ อะไรกันครับเนี่ยหนังสือพิมพ์เหรอ Daily News มีเด็กจมน้ำเสียชีวิตที่ชายหาดแห่งนี้ ชายหาดคุณจะว่า ผมต้องการเงิน และผมก็เห็นว่าแถวชายหาดนี่ มีการจัดงานอยู่ ซึ่งผมนั้นก็ได้ทำการเข้าไปช่วยงานเขา ไปเป็นลูกจ้างเพื่อทำงานเสริม และหวังว่าผมจะได้เงินจากครั้งนี้ ทะเลสวยงาม Summer Fresh 2025 ไม่ดิต้องเรียกว่าวันที่ 25 นี่มีกระดาษ ตกทิ้งไว้ตรงนี้ด้วย ไม่รู้ของใคร ในส่วนนี้ก็จะเป็นวิวทิวทัศน์ ที่ เขาน่าจะใส่พระอาทิตย์มาเนาะ <laughs> น่าจะสวยกว่านี้ และก็ลุงแก่ๆคนหนึ่ง ที่มานั่งชมวิวตัวนี้ โอ้ว่าไงเหรอ ไม่ใช่ละ ควักเกอร์ผู้ทำงาน เฮ้ย นายมาสายนิดหน่อยนะ แต่ไม่ต้องกังวลไป ฉันน่ะ จัดการหลายๆอย่างเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มีสิ่งที่อยากจะให้นายช่วยแค่นิดหน่อยนะ ขอโทษทีนะครับ พอดีว่ารถมันติดอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก โอเค ยังไงก็ตาม ฉันชื่อว่าเดวิสนะ เดวิส ใช่แล้ว ฉันคือผู้จัดการที่นี่น่ะ โอ้ เจ้าของกิจการงานตรงนี้เหรอ ได้เลยครับผม ยินดีที่ได้รู้จัก แล้วผมควรจะทำอะไรนั่นเหรอ อ๋อ ดูเหมือนว่าแถวนี้เนี่ยนะ ฉันจะเห็นว่ามันมีขยะเยอะมาก และก็ไม่มีใครจัดการมันด้วยอ่ะ นายพอจะช่วยไปเก็บมันได้หรือเปล่า ได้เลยครับผม เดี๋ยวผมจะจัดการให้ เยี่ยมไปเลย เมื่อคุณทำเสร็จแล้วให้กลับมาหาฉันนะ ฉันจะได้ให้งานต่อไปกับนาย ครับผมเข้าใจแล้ว เฮ้ย มีน้องแมวด้วย แล้วก็ต้องแบบพากย์เสียงแมวนิดนึง เอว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  แมวแมว ไม่รู้แมวเกี่ยวอะไรกับคลิปนี้ ผมวิ่งใหญ่เลย วิ่งไปไหนวะนะ มีเสียงรถยนต์ข้างนอกด้วย Overlook Hotel อ๋อโรงแรม โอเคไปเก็บขยะดีกว่า เก็บขยะที่เป็นแก้วเบียร์เอ้ยไม่ใช่ขวดเบียร์4ชิ้น โอเค ขยะ ใครมันเอาขยะมาทิ้งแถวนี้ แก้วเบียร์ด้วยนะประเด็นอะ คือขวดเบียร์นั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นแก้วไง และคือถ้ามันแตกขึ้นมาเนี่ยอันตราย เพราะฉะนั้นก็อย่าหาทำเด้อไอการที่เอาขยะไปทิ้งเรี่ยราดอะไรแบบนี้ ยิ่งเป็นพวกเศษกงเศษแก้วด้วยอะ แล้วตรงชายหาดอะส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้นะว่าเขาแบบ ไม่ค่อยใส่รองเท้ากัน ชอบเอาเท้าสัมผัสไปที่พื้นทราย จะได้สัมผัสถึงผิวพื้นอัน เป็นสะเก็ดสะเก็ดอะไรเงี้ย ได้มา4แก้วละ กลับไปหาดาวิส ดาวิส และลุงคนนั้นเป็นใครเนี่ย ลุง อยู่ตรงนั้นนานแล้วนะ กลับบ้านได้แล้วมั้ง โอเค ดาวิส ผมกลับมาแล้ว ผมไปเก็บ ขวดแก้วตามที่คุณต้องการแล้ว ขวดพวกนี้มันวางเกลื่อนกลาดเต็มเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าใครเอามาทิ้งไว้อ่ะ เดวิส นายพอจะรู้ไหมอ่ะ <laughs> โอ้ขอบคุณ ไม่ดิ <coughs> ขอบใจนายมากเลยนะ ฉันว่าจะโยนพวกมันทิ้งทีหลังน่ะ วันนี้แบบ <coughs> โอ้ ขอบคุณนายมากเลยนะ ฉันคิดว่าฉันจะน่าจะโยนมันทิ้งทีหลังน่ะ แล้วก็เกี่ยวกับลำโพงนี่ อะไรงั้นเหรอ อ๋อ ลำโพงมันเป็นอะไรเหรอ ดาวิส รู้สึกว่าฉันไม่ค่อยได้ใช้มันมานานอะนะ มันก็เลยแบบ เสื่อมๆหน่อยน่ะ งั้นเหรอ แล้วพวกเราสามารถซ่อมมันได้หรือเปล่า เดี๋ยวกันนะ นั่นมันกาฟิลนี่ นี่นายหมายถึงเจ้าแมวส้มนั่นใช่ไหม ใช่แล้ว เจ้าแมวตัวนั้นแหละ ไปจับมันพวก ได้เลยครับบอส เดี๋ยวผมไปจับมันให้ ขอบใจได้มากนะ ครับผม เพราะผมก็ไม่ค่อยมีงานอยู่แล้ว ให้ผมทำเถอะ โห แล้วเพลง โอ้ยเจ้าแมว เจ้าเหมียว จะหนีไปไหน กลับมานี่ นั่นแหละ เจ็บ เจ็บ เรียบร้อย ได้มาละ โห ร้องใหญ่เลย เอ้า เดวิส เดวิสหาย เดวิส คุณไปอยู่ไหน หลังเวทีเหรอ อ๋อ เดวิสอยู่นี่ โอเค ตกใจหมด โอ้ย แมวดิ้นใหญ่เลย ได้ยินเสียงแบบ โอเค ดาวิส ผมไปเก็บแมวมาเรียบร้อยแล้ว โอ้ นี่นายไปจับมันมาได้ด้วยเหรอเนี่ย เยี่ยมไปเลย เดี๋ยวฉันจะเอามันไปปล่อยทีหลังนะ อ๋อ แล้วผมควรจะทำอะไรต่อเหรอ โอ้ ใช่ ฉันเห็นว่ามันมีใครสักคนหนึ่งนอนอาบแดดอยู่ที่ชายหาดตรงนั้นน่ะ แล้วมันทำไมเหรอ เขาทำอะไรหรือเปล่า ไม่ เขาไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ว่าฉันเห็นเขานั่งอยู่ตรงนั้นมาสักพักหนึ่งแล้วอ่ะ มันดูผิดปกติมาก อ๋อ งั้นเหรอ แล้วผมควรจะทำอะไรกับเขางั้นเหรอ ฉันอยากจะให้นายไปบอกกับเขาให้ออกไปจากตรงนี้ โกหกเขาไปก็ได้ บอกเขาไปว่าเรามีธุระตรงนี้กรุณาออกไปได้หรือเปล่า บอกเขาแบบสุภาพสุภาพนะ ได้เลยครับผม เดี๋ยวผมจะไปบอกเขาให้ มันคืองานสุดท้าย มันคือวันสุดท้ายของงานนายแล้ว เพราะฉะนั้นก็ไปบอกให้เขาออกซะ แล้วกลับมาเพื่อที่จะได้รับ <coughs> มาดีกว่า นี่น่าจะเป็นงานสุดท้ายของนายในวันนี้แล้ว ไปบอกเขาให้ออกไปจากตรงนี้ซะ แล้วก็กลับมารับเงินเดือนของนายได้ ได้เลยครับผม ผมเข้าใจละ แล้วผมจะไปบอกเขาให้ออกไปจากที่นี่แล้วก็กลับมารับ โอ้อ๋อวันนี้ทางเปิดตัวนี้ด้วยเนี่ยเพิ่งรู้ เดี๋ยวผมจะออกไปแล้วก็กลับมา เดี๋ยวผมจะไปบอกเขาให้นะครับ แล้วก็อย่าลืมเงินเดือนผมด้วยนะ paycheck อะ <laughs> ผมนี่ต้องการตังค์จริงๆเลยตอนนี้ อยากได้ตังค์ไปเที่ยวที่ฮาวาย ไม่ก็ชายหาดที่ที่ดีกว่าชายหาดตรงนี้ แถวนี้มันแบบว่าแถวบ้านไงเออ โอ้ย นี่นายต้องการอะไรงั้นเหรอ คุณลุงครับ พอดีว่าผมอยากจะให้คุณลุงช่วยออกไปจากตรงชายหาดแห่งนี้ได้ไหมครับ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผู้ไหนร้อง <laughs> มีเสียงร้องด้วย ทำไมล่ะ ได้เปิดเถอะครับผมออกไปจากที่นี่หน่อย ไม่ พวกแกนั่นแหละควรจะได้ไปไม่ใช่ฉัน <coughs> ไม่พวกแกนั่นแหละจะต้องไป เขากำลังมา นี่คุณลุงพูดถึงใครงั้นเหรอครับ แค่แล้วก็เพื่อนของแกควรจะออกไปจากที่นี่ซะก่อนที่เขาจะมา เดี๋ยวกันนะครับ ผมรู้นะครับว่าคุณลุงเป็นห่วงพวกผม แต่ว่าแล้วใครกำลังมาเหรอครับ มันคือเด็กชายตัวน้อยๆคนหนึ่งที่อยู่ในน้ำนั่นน่ะ เอาล่ะ เขากำลังมาแล้วไม่ดิ <coughs> มันคือเด็กชายตัวน้อยๆตัวนั้นน่ะ เอาล่ะ เขากำลังมาหาฉัน และก็ ไม่ดิ มันคือเด็กชายตัวน้อยๆที่ มันคือเด็กชายตัวน้อยที่มาจากน้ำเอาล่ะ เขากำลังมาแล้ว ไม่ใช่ มันคือเด็กชายตัวน้อยที่มาจากน้ำ เขากำลังมาหาฉัน แต่ว่าแกและก็คนอื่นๆที่อยู่ตรงนี้ควรจะไปได้แล้วจากตรงนี้ มันคืออะไรเหรอ เขาจะทำอะไรกับผมอย่างนั้นเหรอ เขาจะทำในสิ่งที่เขาต้องการ ก็ได้ครับผม สงสัยว่าต้องไปบอกให้กับดาวิสฟังละ ดาวิส เมื่อกี้เหมือนผมจะได้ยินเสียงร้องใช่ไหมคงไม่เกิดอะไรขึ้นกับคุณหรอก ใช่หรือเปล่า เอาประตูปิดด้วย เงียบไปเลย แล้วเปิดได้ไหมตัวนี้ เปิดไม่ได้ด้วย ดาวิส โอเคเข้าทางข้างหลัง ดาวิสเอ๋ย ดาวิส ไม่นะ ผู้ว่าจ้างผม แล้วเงินเดือนผมอะไอ้ลิสต์อะไรกันเลยเนี่ย ลำโพงเสร็จแล้วทำความสะอาดเสร็จแล้ว จัดการแมวส้มเสร็จแล้ว สร้างไอ้ทำบาเรียเสร็จแล้ว แล้วก็เขียนโน้ตเสร็จแล้วเหลืออย่างสุดท้ายที่ยังไม่เสร็จก็คือการให้เงินเดือน ดาวิสนี่คุณจะบิดผมแบบนี้ไม่ได้นะ ผมยังต้องการตังค์ไปเที่ยวอยู่นะ ไม่ได้กันละผมต้องไปจากที่นี่ โอ้ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มัน คุณลุงใช่ไหม ไอเด็กน้อยที่ว่านั่นก็คือ โอเค เข้าใจละ สุดท้ายสรุปง่ายๆนะผมคือผมโดนบิดเงินเดือนใช่ <laughs> ใช่วะไม่ คือฉากในเรื่องเนี่ยมันมีเด็กที่จมน้ำใช่ไหมเสียชีวิต แล้วก็ลุงคนเนี้ยมานั่งอยู่ตรงที่ชายหาดเนี่ยมาประมาณแบบหลายชั่วโมงละ แล้วก็เขาต้องการให้เรามาไล่ ซึ่งดูทรงแล้วลุงคนนั้นน่าจะเป็นเด็กที่อยู่ในน้ำนั่นแหละแล้วก็แก่แล้ว แล้วไม่ก็เด็กในน้ำนั่น มาสิงลุงไม่ก็สังหารลุงเขา แล้วก็ให้ลุงเขามาหลอกพวกเรา แต่ถ้าให้ผมเดานะลุงเขาน่าจะเป็นเด็กนั่นแหละ เพราะว่าเด็กคนนั้นก็น่าจะเสียชีวิตมาหลายปีแล้ว แล้วก็มาแบบว่าให้พวกเราหนีไปแต่สุดท้ายก็ หักเหลี่ยมโหดพวกแกต้องตายแล้วมาอยู่กับฉันซะ มาอยู่กับคุณลุง <laughs> โอเคเอาเป็นว่าสำหรับ วันนี้ก็คงขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจุ๊บ ไปละ